สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เจอกับคุณครูออนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันในหลักภาษาไทยนะคะ เกี่ยวกับมาตราแม่กนนะคะคำแรกคำว่าบ้าน มาสะกดพร้อมกันเลยบอาโนบานบานไม่ถูกบ้านนะคะ สังเกตไหมคะมีนอหนูเป็นตัวสะกด ต่อไปนะคะคำว่า บอนบอนนะคะ เวลาสะกดนะคะ สะกดว่าบอลบอนสังเกตดูนะคะ จะมีลอลิงนะคะ เป็นตัวสะกดคำต่อไปคำว่า มังกร สะกดว่า มอะงอมังกอรอกรนะคะ มีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าเหรียญคำนี้สะกดว่าหอรอเอียยอเหรียญมียอผู้หญิงนะคะ เป็นตัวสะกด ต่อไปคำว่าคูณคออูนอคูณ คำนี้นะคะ จะมีนอนีนเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปคำว่าวาน สะกดว่าวอาลอวาน จะมีลอจุฬานะคะ เป็นตัวสะกด สรุปได้ว่ามีคำว่าบ้าน บอน มังกร เหรียญ คูณ แล้วก็วานนะคะ สังเกตดูว่าตัวสะกดนะคะ เป็นการอ่านที่มีนอหนูตัวสะกดหมดเลยนะคะ แต่เวลาเขียนจะเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แม่กนนะคือคำที่มีนอหนูลอลิง รอเรือ ยอผู้หญิง นอนีน ลอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะ ทีนี้มารู้จักคำที่น่ารู้ในบทนี้กันนะคะ มีคำว่า การบ้าน บันได ตู้เย็น ผลไม้ ปฏิทิน อาหาร วันเพ็ญ โบราณ กุญแจ ต่อไปค่ะคำว่าทุเรียน แจกัน เขียนอ่าน ข้าวสาร องุ่น เวียนเทียน บุญคุณ ทหาร คูณหาร เห็นไหมคะเด็กๆก็รู้จักคำที่น่ารู้หลายคำเลยนะคะ ในมาตราแม่กนนะคะ ทีนี้มาทายปัญหากันนะคะ เดี๋ยวครูจะทายนะคะ อาชีพอะไรให้การดูแล ทั้งเด็กคนแก่เมื่อยามเจ็บป่วย ติ๊กตอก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 อาชีพอะไรคะ นั่นคือ คำว่าพยาบาล เห็นไหมคะว่ามีลอลิงสะกดแต่อยู่ในมาตราแม่กนนะคะ ต่อไป ฉันคืออะไร ใช้มอบให้กัน ในวันสำคัญ รู้ไหมทายมา คืออะไรคะ ติ๊กตอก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  คือคำว่าของขวัญค่ะ เห็นไหมคะจะมียอผู้หญิงเป็นตัวสะกดนะคะ คำว่าของขวัญนะคะซึ่งเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปนะคะเรามาหาคำที่อยู่ในแม่กนจากประโยคต่อไปนี้กันนะคะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ ประโยคแรกนะคะก็คือฉันช่วยคุณแม่ล้างจาน ในประโยคนี้มีแม่กนคำอะไรบ้างคะ มีคำว่า ฉัน คุณ แล้วก็จานนะคะข้อต่อไปนะคะประโยคต่อไปพี่เขียนจดหมายถึงเพื่อน พี่เขียนจดหมายถึงเพื่อนติ๊กตอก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 มีคำว่าเขียน คำว่าเพื่อน เห็นไหมคะ เด็กๆเริ่มเก่งแล้วประโยคต่อไป แม่ไปธนาคารเพื่อถอนเงินดูนะคะว่ามีคำอะไรบ้างที่อยู่ในมาตราแม่กนมีคำว่าธนาคาร และถอนเงินนะคะประโยคต่อไปค่ะ ผลไม้ที่ฉันชอบกินคือองุ่นและลิ้นจี่ เฉลยคือมีคำว่าผลไม้ ฉัน กิน องุ่น และก็ลิ้นนะคะ ประโยคนี้มีถึง5คำทีเดียวเลยนะคะ ในคำที่มีมาตราแม่กนนะคะ เห็นไหมว่าเด็กๆเก่งทุกคนเยี่ยมที่สุดเลยค่ะสามารถรู้จักคำที่อยู่ในมาตราแม่กนได้ทุกคนเลยนะคะทั้งที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะคุณครูออนหวังว่าเดี๋ยวจะมาเรียนหลักภาษากับครูออนในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ